สวัสดีครับ สามสิบสี่ วันสงคราม israel กับฮามาส เหตุการณ์ในตอนนี้ดูเหมือนว่า israel จะคุมกาซาทางตอนเหนือนี้ไว้ได้แล้ว ต่อจากนี้ก็แค่ค้นหาอุโมงค์แล้วก็ทำลายนะครับ ส่วนตัวประกันนั้นก็แล้วแต่โอกาส นี่อาจจะเป็นงานสุดท้ายของนายกรัฐมนตรี อย่างเบนจามินเนทันยาฮู ต้องแสดงความเด็ดขาดนี้แบบเต็มที่ แสดงเห็นถึงความเป็น israel เพราะว่ายังไงแล้วนะครับ โอกาสที่เนทันยาฮูจะกลับมาเป็นนายกแทบไม่มีนี้อีกแล้ว เพราะว่าอย่างไรคน israel ก็ไม่พอใจเนทันยาฮูนี่อยู่ดี สามสิบสี่ วันสงครามบุกกาซา จริงๆ israel เริ่มบุกได้สองสัปดาห์นะครับ ตอนนี้มีการเจรจาระหว่างกาตาร์ อียิปต์ และก็สหรัฐอเมริกา ให้มีการหยุดยิง สาม วัน แลกกับการปล่อยตัวประกันประมาณ สิบสอง คน เรื่องนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจายังไม่สรุปหรือว่ายืนยันนะครับ แต่มันก็ยังมีโอกาส ซึ่งก็พอดีว่า israel เนี่ยยึดกาซาเหนือนี้ได้แล้ว รอแค่ค้นหาอุโมงค์การหยุดโจมตีทางอากาศก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าตอนนี้น้ำในโรงพยาบาลนี่หมดแล้ว ต้องหยุดดำเนินการนะครับ หลายฝ่ายก็กดดันเจรจาให้หยุดยิงก็เพื่อมนุษยธรรม นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานว่า israel โจมตีค่ายผู้ลี้ภัยจาบาเลียและก็ซาปา ซึ่งก็อยู่ทางตอนเหนือของกาซาทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายสิบคนนะครับ แอดมินคิดว่าโอกาสที่ israel จะหยุดยิงชั่วคราวก็ยังพอมี เพราะว่าคุมสถานการณ์นี้ได้แล้ว มีความเป็นไปได้นี่สูงเช่นกันนะครับ ส่วนฮามาสก็ต้องต่อสู้ตามลำพัง โดยมีตัวประกันนี่แหละครับเป็นเครื่องต่อรอง ฮามาสก็แค่ซื้อเวลานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข้อเสนอจากอียิปต์ออกมาว่าฮามาสจะปล่อยตัวประกันทั้งหมด หากว่า israel ยอมให้แกนนำฮามาสเนี่ยหนีออกจากกาซาเป็นการโยนหินถามทางนะครับ แต่ว่า israel ไม่ยอมมาถึงขั้นนี้แล้ว แต่เรื่องหยุดยิงสามวันแลกกับตัวประกันประมาณสิบสองคน มันก็ยังมีโอกาสมากกว่าข้อเสนอแรก ต้องรอดูต่อไปนะครับว่า israel จะลดลาวาศอกเรื่องนี้จริงหรือไม่ ถ้าเป็นจริงนะครับ โอกาสคนไทยจะถูกปล่อยตัวก็มีสูงเช่นกัน ส่วนสงครามยูเครน หกร้อยยี่สิบสี่ วัน ตอนนี้รัสเซียเริ่มมาโจมตีพลเรือนนี่หนักขึ้นตามคาดนะครับ ยูเครนอนุมัติงบซื้ออาวุธของตัวเอง สองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาท เป็นเงินจากภาษีที่เก็บได้นะครับ อันนี้มันก็โอเค สถานการณ์แบบนี้ยังเก็บภาษีได้ เรื่องต่อมาสโลวาเกียจะส่งความช่วยเหลือให้กับยูเครน เป็นจรวดของระบบป้องกันครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลูก กระสุนปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ห้าพัน นัด แล้วก็กระสุนปืนเล็กยาว สี่ ล้านนัดนะครับ ก็ถือว่าเยอะ เพราะว่าสโลวาเกียเนี่ยเป็นประเทศเล็ก การช่วยเหลือยูเครนก็มีมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าการบุกโต้กลับจะไม่มีความคืบหน้านี่มากนัก แต่ก็ยังสู้ได้อยู่นะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับ ทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สาม แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นาย อันนี้ก็เพิ่มขึ้น หนึ่งพันแปดสิบ นายสูงมากในวันนี้นะครับ รถถัง ห้าพันสามร้อยสิบหก เพิ่มขึ้น สิบห้า รถยานเกราะ หนึ่งหมื่นสิบสี่ เพิ่มขึ้น สิบแปด นะครับ ปืนใหญ่ เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพิ่มขึ้น สามสิบหก จรวดหลายลำกล้อง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า เพิ่มขึ้น สาม ระบบป้องกัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น ห้า นะครับ โดรน ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เพิ่มขึ้น ยี่สิบหก เครื่องบิน สามร้อยยี่สิบสอง เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยยี่สิบสี่ เท่าเดิม ขีปนาวุธร่อน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ เรือรบ ยี่สิบ เรือดำน้ำ หนึ่ง เท่าเดิม พาหนะ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม เพิ่มขึ้น สามสิบเก้า แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ หนึ่งพันห้าสิบเก้า เพิ่มขึ้น ห้า นะครับ